ตเตอรี่เนี่ยเหลือแค่ไหน ถ้าเหลือเยอะ นะครับ ก็จะใช้เวลาชาร์จน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราถึงบอกประมาณ แปด ชั่วโมง สี่สิบแปด บาทนี่เราคิดจาก แปด ชั่วโมงนะ นะครับ แต่ถ้าเราวิ่งวันหนึ่งสักร้อยกิโลนะครับ ก็ยังคงเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่คงจะมีไฟเหลืออยู่พอสมควรเลยล่ะ ก็จะชาร์จไม่ถึง แปด ชั่วโมงนะครับนะ
พี่ตัวครับผมว่าน้องๆอะ
เพราะไฟ โอเคครับ
อยากจะขับกันแล้ว
อ่าอยากจะขับ เรามีรถให้ขับก็คือคันนี้เลยนะครับ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเก็บนิดนึงนะครับ
อ่ามานี่มาเก็บ
ขอบคุณครับพี่เปียกนะครับ
ใครใครจะเป็นตัวแทนขับคนแรกครับ
เดี๋ยวเราจะได้ขับคันนี้นะครับนะฮะ
มาลุยลุย ยกมือเลยครับ
เชิญเลยครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับ รถคันที่จอดโชว์ก็คือคันสีฟ้า เวลาเวลา อยากขับครับ มาละคันนี้
ใครไม่ได้ขับ เชิญนั่งได้ครับพี่ตัวนั่งฝั่งนู้นเลยครับพี่ตัวนั่งฝั่งนู้นก่อน
ไม่เอาจะขับ โอเค เดี๋ยวผมขอด้านหน้าครับ ด้านหน้าห้าม ใครนั่งใครนั่งแล้ว ขออนุญาตนะครับ อย่าเพิ่งสตาร์ทนะครับนะฮะ
เดี๋ยวสลับกันครับ มาดูคันนี้
ลองปรับเบาะก่อนแล้วกันนะครับปรับเบาะเลื่อนอยู่ด้านหน้านะครับตัวเลื่อน
คนที่ยังไม่ได้ขับมาดูคันนี้เลยนี่นี่ก็คือนิสสัน Leaf เหมือนกัน
นะครับ
เชิญเลยครับ
มีคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ รถคันนี้นะครับ ถ้านั่งแล้วรบกวนช่วยคาด belt ให้ด้วยนะครับนะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะครับนะฮะ โอเค
ลุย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 
เราจะเริ่มต้นนะครับ จากการสตาร์ทมอเตอร์นะครับ ตอนนี้เรามีชุดลูกกุญแจอัจฉริยะคือ Intelligent อำนวยความสะดวกในการพกพานะครับ เริ่มจากการสตาร์ทนะครับ เท้าขวาเหยียบเบรกครับ แล้วกดไปที่ push start นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ปล่อยคันเร่งเลยครับ ปล่อยเบรกเลยครับ จะได้ยินเสียง อันนี้คือการสตาร์ทมอเตอร์แล้ว
อ๋อ
จะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ เพราะรถคันนี้ไม่มีการเผาไหม้ มีการใช้กำลังงานนะครับ จากไฟฟ้าและมอเตอร์ล้วนๆนะครับ ต่อมาขออนุญาตเปิดแอร์นะครับนะฮะ นี่แอร์จะเริ่มทำงานนะครับ ใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ที่ผมบอกนะครับ
เดินเบามาก
อ่ะ คาดคาด belt แล้วนะครับนะสิ่งต่อมาที่แนะนำนะครับขออนุญาตถือให้แล้วกันนะครับ ปรับเบาะ
ครับ
ให้เรียบร้อยนะครับ กระจกมองข้างกระจกมองหลังนะครับ ปรับให้เพื่อสมรรถนะนะครับ แล้วก็ความปลอดภัยนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการเข้าเกียร์ อันแรกเลยนะครับ ก่อนอื่นไม่เข้าเกียร์ขอแนะนำเรื่องการปลดเบรกมือก่อน
ครับ
ตอนนี้เบรกมือไม่ได้เข้าอยู่นะครับ ใช้เท้าขวาเหยียบเบรกเหมือนเดิมครับ การใช้เบรกมือก็คือนะครับ ดึงขึ้นสังเกตนะครับ เป็นเบรกไฟฟ้านะครับอันนี้อันนี้คือวิธีปลดลองกดลงนะครับค้างไว้ประมาณสองวินะครับหนึ่งสองโอเคนี่คือการปลดวิธีการใช้เกียร์นะครับยังไม่ต้องปล่อยเบรกนะครับนะฮะมือแล้วเป็นจอยสติ๊กนะครับ
อ๋อ
นะครับ ดึงเข้าหาตัวแล้วดันถอยหลังครับ ยังไม่ต้องปล่อยเบรกนะครับ อันนี้คือเกียร์ D
ครับ
ทำซ้ำอย่างเมื่อกี้ทีหนึ่งก็จะเป็น eco mode นะครับ อันนี้เลยนะครับ ทีนี้เราลองมาดูนะครับ วิธีปลดเข้าเกียร์ว่างนะครับ ดึงเข้าหาตัวค้างไว้เฉย ค้างไว้นะครับ นี่การเกียร์ว่าง
อ๋อ
แล้ววิธีเข้าเกียร์ P กดปุ่มบนนี้เลยนะครับ กดกดที่หัวเขา นะเป็นเกียร์ P แล้วทีนี้วิธีถอยหลังนะครับดึงเข้าหาตัวแล้วดันไปข้างหน้าครับ นี่คือเกียร์ถอยหลัง
โอ้
ง่ายเลยนะครับอันนี้เราดึงเข้าหาตัวขอเป็นเกียร์ว่างก่อนพร้อมนะครับนะฮะจะมีกล้องนะฮะระวังเรื่องพวงมาลัยนิดนึงนะครับเรื่องกล้องพร้อมนะครับปิดกระจกไหมครับจะได้ฟังเสียงชัดๆเปิดแล้วครับทีนี้เอาเย็นขึ้นไหมนะฮะแอร์ตอนนี้เป็นแอร์
ครับ ขอแอร์หน่อยฮะ
auto นะครับดูซิโอ้โหตั้งไว้ยี่สิบขอเป็น manual ถ้าชอบเย็นๆพร้อมไหมครับ
ครับ
ข้างหลังพร้อมไหมครับทุกคนพร้อมแล้ว
อ่าดิฟ
นะครับเดี๋ยวเราวิ่งไปนะครับช้าๆนะครับ เราจะให้ลองเรื่องของพวงมาลัยนะครับ slalom นิดนึงนะครับ ซ้ายเสร็จแล้วเราออกขวาไปช้าๆนะครับไม่ต้องรีบ
นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วขวาครับแล้วก็อ้อม slalom นะครับ นะครับอืม ซ้ายครับเยี่ยมครับไม่ต้องเบียด pylon มาช้าๆครับ จะเห็นว่าไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับเรามาด้วยพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราตรงไปนะครับ นะครับขับรถพยายามไม่ขับเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับตรงไปข้างหน้าเดี๋ยวถึงข้างหน้าปุ๊บเราจะหยุดเลยครับ เอ่อเมื่อกี้เราคุยกันไว้แนะนำว่าเฮ้ยโดย ให้เรา ได้ได้ นะครับอยากจะดังไปนิดนึงขอลดหน่อยนะครับพัดลมไม่ต้องเข้าแล้ว pylon ตรงไปเลยครับ pylon เอาไว้ตอนมาเที่ยวเดียว เดี๋ยวเราจะวนอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือรอบสาธิตนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าชน
นะครับเราขับรถ ชื่อน้องถังใช่ไหมครับ
ไหนไหน
รัศมีวงเลี้ยวประมาณ ห้าจุดสอง เมตรนะครับ
แกไหนไหนก็ไหนไหนแล้วอะดูรถที่รางวัล
เข้าซ้ายนะครับแล้วก็ขวา ซ้ายด้านนี้นะครับ
เอาแค่นี้พอใช่ไหม
แล้วก็ขวา จะเห็นว่าการวางไพลอนต้องเอียงชี้ทางซ้ายนะครับเข้าซ้ายนะครับ
วีสามวี วีสามเจ้าที่สาม มีหนึ่งเงาดีสามไม่เอาอยากได้
อันนี้จะเห็นในเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยการทรงตัวช่วงล่างเป็นอิสระนะครับ ข้างหน้าเป็นอิสระข้างหลังเป็นนะ
แล้วถ้ามีตรงนี้มีเวลาเหลือเดี๋ยวจะให้ขับต่อครับ
ได้ฟังอยู่ สบายเราไปขัดได้ใช่ไหม
เดี๋ยวให้เขาเข้ามาก่อน เมื่อกี้นี้อาจารย์ตัว
ปืดปืดปืดเออเหมือนเครื่องบินอ่ะมันทะยานขึ้นแบบ
โอเคครับเดี๋ยวให้คันนี้ออกเราจะไม่วิ่งสวนกัน
เออ โอเค
เดี๋ยวเราเดินหน้าไปแล้วถอยหลังก็ได้ครับ
ครับได้ครับ ถอยหลังเข้านี่อะครับ
ใช่ครับเดินหน้าไปแล้วเดินหน้าเดี๋ยวให้คันนู้นออกก่อน
เข้าจากทางด้านนี้
ให้จอดรอก่อนรอสัญญาณ
หักเข้าไป นะหักออก เข้าออก
อ๋อ
แล้วชนกล้วยอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวมี
ชนลีด
มี